คีย์บอร์ดกดไม่ติดมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างในเบื้องต้นนะครับผมไปดูพร้อมกันฮะ คีย์บอร์ดของเรานะหากมีการใช้งานอย่างหนักเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการกดไม่ติดได้ซึ่งมันสามารถพบเจอได้ตลอดอยู่แล้วนะปัญหาพวกนี้นะครับและคีย์บอร์ดพิมพ์ไม่ติดกดไม่ติดเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างครับอย่างแรกก็คือการเชื่อมต่อสวิตช์เสียหรือสวิตช์พังภายในสวิตช์ติดขางอกดไม่ลงมีเศษไปติดอยู่ที่สวิตช์และสุดท้ายก็คือไฟเลี้ยงไม่พอนั่นเองครับแล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงนะครับมีวิธีแก้ไขยังไงผมมีวิธีฮะซึ่งวิธีนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทำตามได้เรื่อยๆเลยนะในทุกๆข้อนะครับผมถ้าข้อนี้ทำไม่ได้ก็ไปทำข้อสองดูนะครับผมข้อสองยังไม่ได้อีกก็ทำข้อสามคือสามารถไล่เช็คได้ตามข้อเลยนะครับแต่ว่าขอเตือนนิดนึงนะครับผมถ้าสุดท้ายแล้วทำไม่ได้กดไม่ติดจริงๆนะอย่าไปฝืนซ่อมมันเองนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยมันพังมากกว่าเดิมนะครับผมอันนี้ก็ลองแก้ไขด้วยวิธีอื่นดูนะแต่ว่าอย่าไปฝืนทำมันนะครับมาดูที่วิธีแรกเลยครับวิธีแรกก็คือลองดึง ยู เอส บี แล้วเสียบกลับเข้าไปใหม่ครับซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่เรียกว่าเช็คการกดคีย์บอร์ดไม่ติดได้ง่ายที่สุดแล้วเป็นเบื้องต้นที่สุดเลยนะครับผมว่าบางทีเนี่ยมันจะมีอาการเอ๋อนะครับผมอาการเบลอๆที่เกิดขึ้นจากตัวคีย์บอร์ดเองนะครับผมมันแบบว่าทำงานเบลอๆรวนๆนะครับผมเพียงแค่ดึง ยู เอส บี ออกมาจากตัวพอร์ตที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยนะครับผมแล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่แล้วลองพิมพ์ดูครับเผื่อมันจะกลับไปใช้งานได้ปกตินะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดต่อไปนะครับผมถ้าเกิดมันไม่ได้นะครับผมก็ลองเปลี่ยนสาย ยู เอส บี ที่เราใช้แทนนะครับผมซึ่ง Mechanical Keyboard เดี๋ยวนี้นะครับผมตัว ยู เอส บี เนี่ยมันจะถูกแยกออกมาจากตัวคีย์บอร์ดนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะไปใช้สาย ยู เอส บี ตัวอื่นได้นะครับผมก็ลองเปลี่ยนสายดูมันอาจจะเกิดที่ตัวสายก็ได้นะครับผมที่มันทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยกดไม่ติดถ้าเกิดเปลี่ยนสายแล้วมันใช้งานได้นะครับผมก็โอเคแล้วนะครับผมแสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดคีย์บอร์ดของคุณนะฮะเป็นคีย์บอร์ดที่ใช้งานบลูทูธหรือ wireless เองนะครับผมแล้วเราเชื่อมต่ออยู่แต่มันก็พิมพ์ไม่ได้นะกดไม่ติดเลยนะครับผมให้เราลองเสียบสายดูก่อนนะครับผมถ้าเกิดเสียบสายปุ๊บแล้วมันใช้งานได้แสดงว่ามีปัญหาที่การรับสัญญาณ ยู เอส บี หรือพอร์ตการใช้งานพวก wireless นะครับผมให้ลองไปเช็คที่ตรงนั้นแทนนะครับต่อไปครับก็คือการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับคีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมีการใช้แบตเตอรี่นะอย่างคีย์บอร์ดบางรุ่นเองเนี่ยใช้เป็นถ่านเนาะเป็นแบบ Triple A สอง เอ อะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าคีย์บอร์ดพวกนั้นเนี่ยแบตมันใกล้หมดเนี่ยบางทีมันจะกดปุ่มไม่ติดนะครับผมให้ลองไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูนะหรือคีย์บอร์ดที่เป็น wireless Bluetooth นะฮะเป็น mechanical นะครับผมเชื่อมต่อแบบ Tri Mode อะไรต่างๆที่มันมีแบตในตัวเนี่ยบางทีเนี่ยแบตมันเกิดอาการเสื่อมได้นะครับผมหรือว่าประจุไฟฟ้าใน แบตเตอรี่เองเนี่ยมันลดลงไปเยอะนะครับผมเกิดจากการไม่ได้ชาร์จแบตหรืออะไรอย่างงี้ลองชาร์จใหม่ดูหรือลองเปลี่ยนแบตก้อนนั้นดูก็ได้นะครับอันนี้ผมแนะนำให้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในการทำตรงนี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันต้องมีการแงะเนาะเอออันนี้ก็ลองดูนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นก็สามารถใช้งานได้อะไรอย่างงี้ก็โอเคเลยนะครับต่อไปก็คือเป็นวิธีที่สายพ่อบ้านแม่บ้านน่าจะชอบนะครับผมก็คือการทำความสะอาดคีย์บอร์ดนั่นเองบางทีคีย์บอร์ดที่เราใช้กันทุกวันทุกวันอ่ามันจะมีเศษนู่นเศษนี่บางทีเป็นเศษเล็บบ้างบางทีเป็นเศษอาหารบ้างเพราะว่าเราเอาอาหารไปกินหน้าคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือบางทีเป็นคราบน้ำโค้กมีกระเด็นบ้างน้ำโค้กหกกาแฟหกไมโลโอวัลตินอะไรอย่างงี้บางทีเนี่ยมันไปทำให้ตัวแผงวงจรหรืออะไรอย่างงี้มันมีการขัดกันอะไรอย่างงี้นะครับผมให้ลองทำความสะอาดก่อนนะครับผมก็วิธีการทำความสะอาดทำง่ายมากๆนะเพียงแค่เพื่อนๆนะดึง keycap ออกมาให้หมดก่อนแล้วก็ใช้เครื่องเป่านะครับผมเครื่องเป่าเป่าเข้าไปในตัวคีย์บอร์ดนะผมให้เศษฝุ่นเศษนู่นนี่นั่นมันหายไปนะครับผมแล้วก็ลองเช็ดเช็ดเช็ดถูๆดูนะครับผมแล้วก็ลองกดดูแล้วกันนะถ้าเกิดกดได้แสดงว่าโอเคละนะครับผมเศษเศษอะไรพวกนี้มันหายไปหมดแล้วแล้วก็เสียบกลับเข้าไปแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับต่อไปก็คือวิธีที่คล้ายๆกับตะกี้นะอย่างที่ผมบอกแต่ตะกี้คือเราไปเป่าที่ตัวบอร์ดหรือตัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่คราวนี้เรามาเป่าที่ตัวสวิตช์เองเลยนะครับผมเราดึงสวิตช์ออกมาเนี่ยนะครับผมแล้วเราก็เป่าตัวสวิตช์เผื่อบางทีมันมีเศษที่ไปคาอยู่ตรง stem ของสวิตช์หรือไปคาอยู่ตรงกลไกสปริงหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้เรากดไม่ลงหรือว่ากดไม่ติดหน้าสัมผัสมันไม่โดนกับตัวบอร์ดของคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปทำความสะอาดตรงนี้ได้โดยการใช้เครื่องเป่าได้นะครับต่อไปเป็นวิธีที่ผมใช้แล้วได้ผลที่สุดนะครับผมคือทุกครั้งเลยที่เวลาสวิตช์ผมกดไม่ติดเลยอะไรเงี้ยผมจะใช้วิธีนี้ก็คือใช้ contact cleaner นั่นเองนะ contact cleaner ก็คือน้ำยาทำความสะอาดพวกแผงวงจรต่างๆนะซึ่งมันจะมีคุณสมบัติในการทำความสะอาดพวกทองเหลืองพวกอะไรอย่างนี้พวกหน้าแผงหน้าสัมผัสพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับซึ่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์คีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยมันจะมีพวกนี้อยู่แล้วนะตัวบอร์ดเองเนี่ยก็จะเป็นตัวขารับกับสวิตช์ที่เป็นแผงวงจรนะครับตัวสวิตช์เองก็เป็นขาแบบทองแดงหรือทองเหลืองหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมสามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยหายแน่นอนนะวิธีนี้ผมลองแล้วนะครับต่อไปครับเรามาดูที่ขา pin นะเพราะว่าไอ้หกข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแล้วมันไม่ได้ผลสักทีนะครับผมเราก็ไล่ทำมาเรื่อยๆเนาะจนมาถึงข้อนี้แล้วเนี่ยเรามาเช็คขา pin มาเช็คที่ต้นตอมันเลยฮะขา pin สวิตช์นะครับผมบางทีเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีสาม pin บ้างมีห้า pin บ้างนะอันนี้แล้วแต่สวิตช์เนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยขา pin อะที่เป็นทองแดงเนี่ยแหลมๆเนี่ยลงมาเนี่ยนะครับผมมันมีสองขาด้วยกันลองเช็คดูว่าขามันงอหรือเปล่าหรือว่าขามันหักหรือว่าขามันพังหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมให้เช็คตรงนี้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะว่ามันกดติดไม่ติดเนี่ยมันอยู่ที่ขา pin ของสวิตช์เลยนะครับบางทีเราไม่รู้ตัวเนาะคีย์บอร์ด hot swap เนี่ยมันดึงสวิตช์ได้นะเราใส่เราใส่กลับเข้าไปจังหวะที่เราใส่กลับเข้าไปเนี่ยขามันงอพอดีทำให้กดไม่ติดเนี่ยเราก็ลองดึงออกมาเช็คอีกรอบหนึ่งว่ามันงอไหมซึ่งถ้ามันงอเนี่ยเราสามารถดัดกลับมาได้นะครับผมเราก็ดัดกลับมาให้ตรงแล้วก็เสียบให้มันเข้าทั้งสองขานะครับผมหรือว่าบางตัวคีย์บอร์ดมันถูกบัดกรีมา นะครับผมบัดกรีกับสวิตช์เข้าไปเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะดึงออกมาได้เช่นกัน แต่ว่ามันต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากๆเลยนะตรงนี้จริงๆผมไม่แนะนำเลยนะสวิตช์ของคุณเนี่ยถูกบัดกรีเข้ากับบอร์ดแล้วนะครับไม่แนะนำให้แบบดึงเองเลยนะครับผมอันนี้ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะหรือว่ามีอุปกรณ์นะครับผมเท่านั้นนะฮะถึงจะทำตรงนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่ hot swap ได้ก็สามารถที่จะดึงนะครับผมดึงมาเช็คแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับต่อไปก็คือวิธีการเปลี่ยนสวิตช์เลยทีนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเลยนะครับผมเพราะว่า mechanical keyboard เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับผมเปลี่ยนได้ทีละปุ่มอะไรอย่างนี้มันจะไม่เหมือนคีย์บอร์ดที่เป็น rubber dome นะซึ่งอันนั้นน่ะถ้าเกิดพังปุ่มหนึ่งก็คือมันพังทั้งบอร์ดเลยนะครับผมเปลี่ยนทีคือก็คือเปลี่ยนทั้งคีย์บอร์ดเลยนะครับ mechanical switch เนี่ยมันสามารถที่จะดึงออกมาได้แล้วแต่รุ่นนะว่าตัวไหนมันสามารถที่จะ hot swap ได้นะคีย์บอร์ดที่ hot swap ได้ก็ดึงออกมาสวิตช์มันเสียเราก็เปลี่ยนตัวใหม่เลยแค่นั้นเองนะครับผมเอาตัวใหม่มาเสียบปุ๊บอ่าใช้งานได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวใหม่มาเสียบปุ๊บมันใช้ยังใช้งานไม่ได้อยู่ให้เรา assume ไปเลยนะครับว่ามันเป็นที่ตัวบอร์ดของเรานะครับผมบอร์ดมันพังหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะอันนี้ให้ไปเช็คตรงนั้นแทนนะครับและสุดท้ายครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนั่นก็คือซื้อใหม่เถอะถ้าเกิดมันพังมาแล้วมันซ่อมไม่ได้สักทีเราลองวิธีหมดแล้วปุ่มมันก็ยังกดไม่ติดลองแล้วลองอีกไปเคลมก็เสียเวลาอะไรอย่างนี้นะครับผมมันหมดประกันไปแล้วเราก็ซื้อใหม่เลยครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยบอกเลยว่าแก้ไขได้ดีที่สุดเลยนะครับผมก็คือทิ้งไปเลยแล้วก็ซื้อใหม่และนี่ก็คือวิธีการแก้ไขคีย์บอร์ดที่กดไม่ติดครับกดไม่ติดสองปุ่มสามปุ่มสี่ปุ่มห้าปุ่มหรือทั้งตัวคีย์บอร์ดลองทำดูครับผมตามวิธีนี้ได้เลยนะครับว่ามันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับผม Mechanical Keyboard เนี่ยมันจะสามารถแก้ไขไอ้ปัญหาพวกนี้ได้ง่ายกว่าคีย์บอร์ดที่เป็นปุ่มยางนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะแต่วิธีที่ผมชอบที่สุดเลยนั่นก็คือซื้อใหม่ครับเพราะว่าผมซื้อใหม่เนี่ยมันจบกว่านะครับผมแล้วก็เราได้ตัวใหม่ด้วยบางทีเราใช้มันนานแล้วเราเบื่อรูปร่างของมันแล้วเราเบื่อฟังก์ชันต่างๆของมันแล้วแล้วมันกดไม่ติดแล้วเนี่ยเราขี้เกียจซ่อมเราก็ซื้อใหม่อันนี้มันโอเคกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดมีงบจำกัดจริงๆนะเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันมันพังแล้วหรือมันกดไม่ติดแล้วให้ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะผมฝากกดไลค์กด Subscribe นิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเนี่ยคอนเทนต์หนึ่งนะครับผมว่ามันจะเป็นคอนเทนต์อะไรหรือใครมีคำถามอะไรก็ลองมาถามที่ข้างล่างคลิปนี้ดูก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Peace.